Hawker Hurricane ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีชื่อเสียงที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา เป็นเครื่องจักรที่เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามทางอากาศและกลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและพลัง เครื่องบินลำนี้ถูกพัฒนาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยบริษัท Hawker Aircraft ของสหราชอาณาจักรถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยวซึ่งมีสมรรถนะสูงพร้อมโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน ก่อนที่สปิตไฟร์จะโด่งดัง Hurricane คือเครื่องบินที่แบกรับภาระหนักในช่วงแรกของสงครามโลกครั้งที่สอง ช่อง Tiger Base ภูมิใจนำเสนอเรื่องราวอย่างละเอียดของเครื่องบินในตำนานลำนี้ ซึ่งกลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศอังกฤษและเป็นปัจจัยสำคัญในการคว้าชัยชนะเหนือฝ่ายอักษะ การออกแบบของมันเน้นความเรียบง่าย ความน่าเชื่อถือและความสามารถในการปรับตัว ซึ่งทำให้มันสามารถผลิตและซ่อมบำรุงได้ง่ายแม้ในสภาพสงครามที่ยากลำบากที่สุด โครงสร้างของ Hurricane เป็นการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมแบบดั้งเดิมและสมัยใหม่ แม้ว่าจะยังคงมีโครงคลุมด้วยผ้าเหมือนเครื่องบินสองปีกในอดีต แต่มันได้แนะนำหลักการของเครื่องบินปีกเดียว เช่นระบบล้อเก็บได้และห้องนักบินปิดกระจก โครงสร้างแบบผสมนี้ทำให้ Hurricane มีสมดุลระหว่างความคล่องตัวและความแข็งแกร่ง เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์เมอร์ลินช่วยให้มันทำความเร็วได้สูงถึง สามร้อยสี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง และบินได้สูงกว่า สามหมื่นหกพัน ฟุตเสียงเครื่องยนต์อันเป็นเอกลักษณ์ของมันกลายเป็นเสียงแห่งความหอวังเหนือท้องฟ้าของอังกฤษ Tiger Base อธิบายอย่างละเอียดถึงการผสมผสานระหว่างความเชื่อถือได้และประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ที่ทำให้ Hurricane กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถรับความเสียหายหนักและยังกลับสู่ฐานได้อย่างปลอดภัย เมื่อยุทธการแห่งบริเตนเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เครื่องบินส่วนใหญ่ของกองทัพอากาศอังกฤษคือ Hurricane ไม่ใช่สปิตไฟร์มากกว่า สอง ใน สาม ของเครื่องบินข้าศึกที่ถูกยิงตกในสมรภูมินั้นมาจากฝีมือของ Hurricane โครงสร้างที่แข็งแรงช่วยให้มันทนทานต่อการโจมตีที่รุนแรงและยังคงบินได้อย่างมั่นคง ปืนกลโบรนิงขนาด ศูนย์จุดสามศูนย์สาม จำนวน แปด กระบอกของมันสามารถทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดและขับไล่ศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ Tiger Base วิเคราะห์อย่างลึกซึ้งถึงเหตุผลที่นักบินหลงรัก Hurricane เพราะการควบคุมที่ง่ายและการบินที่มั่นคง ซึ่งเหมาะทั้งสำหรับนักบินเก่าผู้ช่ำชองและนักบินหน้าใหม่ในสงคราม นอกจากจะเป็นเครื่องบินขับไล่หลัก Hurricane ยังถูกดัดแปลงให้มีหลายรุ่นตลอดช่วงสงคราม กลายเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินรบกลางคืนและเครื่องบินสนับสนุนภาคพื้นดิน ถูกใช้งานตั้งแต่แอฟริกาเหนือจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบล้อที่แข็งแรงทำให้มันสามารถลงจอดได้แม้ในสนามบินชั่วคราวกลางทะเลทรายหรือป่า Tiger Base กล่าวถึงรุ่น เอ็ม เค ไอ ไอ ซี และ เอ็ม เค ไอ วี ซึ่งติดตั้งระเบิดและจรวดทำให้มันกลายเป็นอาวุธสนับสนุนทางภาคพื้นดินที่ทรงพลัง ความยืดหยุ่นนี้ยืดอายุการใช้งานของ Hurricane ให้ยาวนานกว่าเครื่องบินรุ่นอื่น Hurricane ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของอังกฤษเท่านั้น แต่มันยังเป็นเครื่องบินระดับนานาชาติ ถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศแคนาดา โซเวียตและประเทศในเครือจักรภพเช่นแอฟริกาใต้อินเดียและประเทศไทยกองทัพอากาศไทยก็เคยใช้ Hurricane ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถือเป็นหนึ่งในกรณีหายากที่เครื่องบินรุ่นนี้ปรากฏในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Tiger Base ย้ำถึงประวัติศาสตร์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้เหล่านี้ แสดงให้เห็นว่า Hurricane คือเครื่องบินที่สร้างความสามัคคีให้กับนักบินฝ่ายสัมพันธมิตรทั่วโลก ช่างเครื่องและช่างบำรุงรักษาชื่นชอบ Hurricane เพราะโครงสร้างที่เรียบง่ายและซ่อมแซมได้ง่าย ต่างจากสปิตไฟร์ที่ซับซ้อนกว่า ผิวเครื่องบินที่คลุมด้วยผ้าของ Hurricane สามารถซ่อมได้ด้วยเครื่องมือพื้นฐาน ทำให้เครื่องที่เสียหายสามารถกลับมาทำการรบได้ภายในเวลาไม่นาน Tiger Base อธิบายว่าความได้เปรียบด้านการบำรุงรักษานี้มีบทบาทสำคัญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงที่เครื่องบินทดแทนมีจำนวนน้อยและทุกลำมีค่า Hurricane อาจไม่หรูหราแต่เชื่อถือได้และแข็งแกร่งเกินคำบรรยาย ในด้านสมรรถนะ Hurricane อาจไม่เร็วเท่าสปิตไฟร์แต่ความมั่นคงในการยิงของมันยอดเยี่ยมมาก ทำให้นักบินสามารถเล็งยิงได้แม่นยำ การออกแบบล้อที่ห่างกันช่วยให้การขึ้นและลงจอดปลอดภัยยิ่งขึ้น ลดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจให้กับนักบิน Tiger Base อธิบายว่าความมั่นคงนี้คือหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ Hurricane ได้รับการยกย่องในหมู่นักบิน สิ่งที่น่าสนใจคือแม้หลังจากช่วงรุ่งเรือง Hurricane ยังคงถูกใช้งานในบทบาทอื่น เช่นเครื่องบินลาดตระเวนและฝึกบินมันยังคงรับใช้ด้วยศักดิ์ศรีแม้เมื่อแสงสปอตไลท์หันไปที่เครื่องรุ่นใหม่ Tiger Base กล่าวถึงช่วงเวลาหลังสงครามที่ Hurricane ยังคงมีบทบาทยาวนานในกองทัพหลายประเทศและกลายเป็นเครื่องบินประวัติศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก ผลงานของ Hurricane ในสงครามถือว่ายิ่งใหญ่ มันช่วยให้กองทัพอากาศอังกฤษมีเวลาตั้งหลักและตอบโต้ศัตรู มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความมุ่งมั่น Tiger Base เน้นย้ำว่า Hurricane เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณนักสู้ของผู้ที่ขับและผู้ที่ดูแลมัน ทุกหมุดทุกแผ่นโลหะของ Hurricane ล้วนมีเรื่องราวของมนุษย์และวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยม การออกแบบที่เน้นความเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพพิสูจน์ให้เห็นว่าความยอดเยี่ยมไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อน Tiger Base กล่าวถึงผลงานของวิศวกรซิดนีย์แฮมผู้มองเห็นอนาคตของเครื่องบินขับไล่ที่ผลิตได้ง่ายและใช้งานได้จริง ซึ่งแนวคิดนี้ได้กลายเป็นความจริงและช่วยเปลี่ยนผลลัพธ์ของสงครามโลก นักบินจำนวนมากมีความผูกพันกับ Hurricane อย่างลึกซึ้ง พวกเขาเชื่อมั่นในเครื่องบินของตนว่าจะพากลับบ้านได้ แม้จะโดนยิงจนพรุน Tiger Base ถ่ายทอดเรื่องราวจากนักบินที่บรรยายถึงการรอดชีวิตจากสมรภูมิด้วย Hurricane ที่เกือบพังแต่ยังสามารถลงจอดได้ ความเรียบง่ายขององค์การออกแบบยังทำให้ช่างวิศวกรสามารถปรับแต่งและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง Tiger Base อธิบายถึงการพัฒนารุ่นใหม่เช่นปีกโลหะเกราะป้องกันและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังขึ้นซึ่งทำให้ Hurricane ยังคงมีสมรรถนะที่ดีแม้จะเข้าสู่ช่วงปลายสงคราม แม้จะถูกกลบชื่อโดยสปิตไฟร์แต่บทบาทของ Hurricane ในฐานะนักรบที่แท้จริงของสงครามโลกนั้นไม่อาจมองข้ามได้ มันทำลายเครื่องบินศัตรูมากที่สุดและถูกใช้งานมากที่สุด Tiger Base ต้องการให้ผู้ชมตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของเครื่องบินลำนี้ที่คู่ควรกับการยกย่อง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Hurricane แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการต่อสู้กับสภาพอากาศร้อนและพื้นสนามบินที่ยากลำบาก Tiger Base แสดงให้เห็นว่าภารกิจเหล่านี้ได้พิสูจน์ถึงความทนทานของเครื่องบินลำนี้อย่างแท้จริง หลังสงคราม Hurricane หลายลำยังคงทำหน้าที่อื่น เช่นขนส่งไปรษณีย์เครื่องเป้าซ้อมยิง และแม้แต่เครื่องประกอบภาพยนตร์ Tiger Base ติดตามเส้นทางหลังสงครามของเครื่องบินเหล่านี้ บางลำยังคงบินได้จนถึงปัจจุบัน Hurricane ยังมีอิทธิพลต่อการออกแบบเครื่องบินรุ่นต่อมา บทเรียนจากการผลิตและการรบช่วยสร้างเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Tempest และ Sea Fury Tiger Base อธิบายถึงสายวิวัฒนาการที่เริ่มจาก Hurricane นี้ นักสะสมและผู้บูรณะในปัจจุบันถือว่า Hurricane คือสมบัติล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ทั่วโลกจัดแสดงเครื่องบินที่ได้รับการบูรณะอย่างงดงาม Tiger Base พาผู้ชมเยี่ยมชมเครื่องที่ยังหลงเหลืออยู่แต่ละลำ ซึ่งมีเรื่องราวเฉพาะของตัวเอง รายละเอียดทุกส่วนตั้งแต่รูปทรงปีกจนถึงพลังของเครื่องยนต์เมอร์ลินแสดงให้เห็นถึงความลงตัวระหว่างศิลปะและวิทยาศาสตร์ Tiger Base อธิบายว่าความสมดุลระหว่างความละเอียดและความเรียบง่ายในการผลิตคือสิ่งที่ทำให้ Hurricane เป็นต้นแบบของอุตสาหกรรมการบินในอนาคต Hurricane คือสัญลักษณ์แห่งยุคที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและนวัตกรรม แม้มันจะไม่เร็วที่สุดหรือใหม่ที่สุด แต่มันคือเครื่องบินที่ทำภารกิจได้จริง Tiger Base เฉลิมฉลองมรดกอันยิ่งใหญ่นี้ในฐานะสัญลักษณ์แห่งเกียรติและความเป็นเลิศ นักบินหลายคนเรียก Hurricane ว่า เพื่อนบนฟ้า เครื่องที่ให้อภัยความผิดพลาดและปกป้องพวกเขาในยามคับขัน Tiger Base ถ่ายทอดคำบอกเล่าจากนักบินที่บันทึกความรู้สึกนี้ไว้อย่างชัดเจน เมื่อ Hurricane ลำสุดท้ายทำภารกิจครั้งสุดท้าย มันได้ทิ้งตำนานไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ การมีส่วนร่วมของมันได้กำหนดแนวทางของยุทธวิธีทางอากาศในยุคต่อมา Tiger Base เตือนผู้ชมว่าความสำเร็จทางเทคโนโลยีต้องมาพร้อมกับจิตวิญญาณของมนุษย์เสมอ กลยุทธ์ทางอากาศของ Hurricane ยังสอนบทเรียนสำคัญ ผู้บัญชาการใช้ยุทธวิธีจับคู่ Hurricane กับสปิตไฟร์โดยให้ Hurricane รับมือเครื่องบินทิ้งระเบิด ส่วนสปิตไฟร์ต่อสู้กับขับไล่ศัตรู Tiger Base อธิบายว่านี่คือต้นแบบขององค์การทำงานร่วมกันในสงครามอากาศยุคใหม่ ในมุมมองขององค์การออกแบบ Hurricane คือสะพานเชื่อมระหว่างยุคเก่าและยุคใหม่ มันนำเทคนิคจากเครื่องบินสองปีกมาผสมกับเทคโนโลยีปีกเดี่ยว Tiger Base อธิบายว่าการออกแบบเช่นนี้ทำให้ Hurricane มีเอกลักษณ์เฉพาะในประวัติศาสตร์การบิน แม้จนถึงปัจจุบัน Hurricane ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักสะสมและผู้รักเครื่องบินทั่วโลก รูปลักษณ์ที่โดดเด่นของมันยังคงตราตรึงใจ Tiger Base ยกย่อง Hurricane ในฐานะตำนานที่ยังมีชีวิต สุดท้าย Hurricane ไม่ใช่เพียงเครื่องจักร แต่คืออนุสาวรีย์แห่งความเสียสละและความกล้าหาญ เรื่องราวของมันเตือนใจเราว่าความยิ่งใหญ่แท้จริงไม่ได้มาจากความโดดเด่นภายนอก แต่จากความแข็งแกร่งภายใน Tiger Base สรุปว่าฮอเกอร์ Hurricane จะคงอยู่ในประวัติศาสตร์ในฐานะหนึ่งในเครื่องบินที่ทรงเกียรติ